สบายดีพี่น้องเมือนี้กกนาห์กามาเฮือนพี่น้องเดินมามันเยี่ยมแม่เยี่ยมยังก็เลยซื้อผลไม้ไม้บังไม้ออกดอกให้น้องไม้เป็นสบายดีเด้อพี่น้องซื้อมงวงให้น้องมือนิกกนากามาเฮือนอันนี้มังวงไบขึ้นนไงมังวงถับประตูซื้อไม้ขึ้นพี่น้องมังวงมังเงาะอย่างกะโล่ทรงละซาวพันแม่และยามนี้มันเป็นบางใหม่เลยพี่น้องเลย่่าานนน้ีีพองอยากบอ ไอยากกลับมากินไหม,มได้สบายดีพี่เอฟซีดูสบายดีลูกบ้าหนาอ้าวโอ้คือจบเถอะสบายดีลูกบ้าหนาอ้าวอ๋อไปกินมังงะมาเยี่ยมหลานพี่น้องเอ้ยอ่ะลีบผูอยู่กันไหมเป็นงานเป็ไปง่านฝรั่งเนาะกินมังงะก,กับร้านกิกกนหนีกายมากากัเห็นอีพาะทาพาะกับทาสุภาพเนาะไปสวรรค์บ่ ไปแบบไปหักท้องผากวะ่ะกีรลใหญ่ไปเลยโบฮูบ้่าสีได้หรือบ่พี่น้องกว,วานีเขาตั้งด่านเขาให้คนนอกเขาหรือว่าเข้าได้ออกมาได้เป็นพี่น้องกับผู้บ่ไปที่โทรทัน <c oughs> บอกเขาตั้งด่านได้โควิดพีเก้ามันเขาตั้งบ่ให้เขาล็อกดาวน์ไว้ไงไนะพี่น้องมารีวิวนิดหนึ่ง <c oughs> โบไม่เห็นเลยโบเห็นมังคุดโบคือเห็นเนาะโบเห็นมามังคุดบักบัวซื้อซาวนี่ตะอ้นซื้อส่วนมาบ่ะโอ้ย่านพญานะ่ก็เลยมาผู้เดียวก็มี่แต่เพิ่นอยู่กับลานเพิ่นพี่น้องกับเอื้อกเวอร์อยู่กับร้านเนี่ยร้านสองโต อยู่น้ากันไมไปไปมอๆๆันี่กกแล้วแซนบอแบบเูกแคบสบายดีเลยพี่น้องสบายดีแลวบอสบายดีแล้วถ่ายเอฟซีแล้วถอาและลูกเออคุณนี่ไม่ยอมของเงี้ยน,นะยายนาะคุณใหญ่เลย

บางหองแต่ยังไม่ทันซุกเลยพี่น้องนะกินสมได้อยู่เนาะพี่น้องมองต้นนะหลายหน่วยพี่น้องต้นนี่เอามาปลูกใหม่ป่ะแม่นี่เอามาแต่สานี่มาแต่เช้านะเขาเติบโตมีเขายังได้อยู่จต้นเล็กใดนี่เยอะแล้วขาไม่เลยลูกก่อนพี่น้องเอ้ต้นมันสีออกลูกเนาะ Tim đi luôn xiềng mưa beng là con có bé ngăn bé tino ngon ái kéo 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 nữa ái kéo ngon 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 ái kéo หอยพี Hoy, hey, ่น้องเอ้ยไปเอามาหาหอยกบพี่น้องเอ้ยต้กบหมอกับหมอดเอาน้อมันเป็นเตาของกันาออกแบบด้วยพี่น้องเด้อตตอนนี่บ่ได้ลพดำกต้องได้คัดต้องมีระเบียบวินัยตะอ้นเนาะกนนามีผู้หญิงพี่น้องผู้หญิงก เป็นกับคนโซ่นะพี่น้องก็เลยเห็นยังบดเป็นอาจจะไปพิทูนั่นหนึ่งใน,นหนึ่งเป็นกระหายนะพี่น้องคนโซ่ทางจิตเป็นบดจิตประสาทบดีนะพี่น้องไป่ว่าคนเสียจิตเนาะตกใหญ่เหรแล้วเ่เอาบัตน,นี้เอาก็สิไปเคลื่อนเมซี่ในหนึ่งได้ไหมเด้อกี่หน่หนหนอยสิ น,น้องมาละอะไระไรสีนาะกินหมัดงบวนเลยนเนาะเนกับมีลูกสองคนเลยอยู่บ้านคนหนึ่งที่เรางอยู่บ้านพนบกนอบก้นองบกน้นองบเนาะแมนของอืเป็นเออื้อยูนี้พี่น้องเลยสมือนกัเลิกกันแล้วเพราะว่ทาทั้งทายเขาหับไปได้แล้วก็เลิกแล้วก็ส่งมาให้ขอบครัวแม่เบิ่งแยง,งเอาเนาะน่ะ แต่ลูกคูนึงองจะอยู่น้ำพ่สี่นะพี่น้องอ,อันนี้ก็ใบดีด้น้องเ้อางกอนพี่น้องเใบไอ้ก้อนนึ่งเด,ด,ดน้องุ้ยไปใชกันนไปใช้่อ่า ตามตัพี่น้องเป็นมือยุดของนน้อเห็นยังเยมือเขมานป่าเทียวป่าก็เด็กๆนไปยังเด้ป่าพี่น้องแ้ปหาเมดพี่น้องายเฮ้ยโอ้โหบหับได้สมอนสบายดีนี่ตายตายน้องเลยนเห็นได้จะเห็นนนนได้ไป กลับมาเลี่ยมนิดหนึ่งนิดสองเลยก็มาโดนนะกับมียังมาต้อนมันยังเนาะกับมีมางอนหนึ่งกับไทยเห็นข่าวสวรรค์ผู้ใดเออแก้ครื่องมาจ้าเครื่องเอฟซีผักมาให้เห็นอยู่เอฟซีเนาะเดี๋ยวโครงการคุณทองนำบทเหตุบทตัว ยังบ่ได้เห็ดด้วยเงินโด่หอพี่น้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนมาโทรศัพท์ก่อนเก่าใช้จ่ายในเล่นกาะิมานั่งกับวายเฮดกระซิมาซอยดอกมาขุดคุมมายังซอยดอกมาขึ้ซอยต้องเดินหนาต้องเดอนไปแล้วเพื่อนว่าเอนแ้วจิงเห็ดได้พี่น้องเด้อเหือนของน้ำกันเนาะ เงินเบาเบาะมดเลยอนาคยำยังก็เป็นเครื่องของสร้างเด่นนะพี่น้องเด้อเสร้างเด่นแล้วป็ิ้นหอยไปนี่เลยเนาะอะไรก็ไปนอนเพิ่นไปไปกู้ไปยังของเพิ่นนี่เพิ่นอารวาสพี่น้องวันนี้เป็นไงบกก็เครื่องใหม่คือกันฮะยเนี่เครื่องเครื่องฟู้บ่าวก็ตัวจีอยู่เทิงเพิ่นเซนเตอร์โบว์ว้นี่เลยเนาะ ก้อนนะเอาผู้ใหญ่สองพันเออเต็มเด้มีหรือเป่ามีเลยเขามีค0ละพันเออเอาเอาไปปันกันคนละพันต้นไหนมันต้นให้ให้ให้อ้วนใบหนึ่งบอเออใบนั่นเออถึกแล้วถึงแล้วสพนอใบน่ะไปสองพันเด้อ เฮ้ยใหญ่มากเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยสาวแต้มโอ้อันนี้หมเงินบ่อหมเงินไว้ทำไเอ้หมเงินเอาไว้ซื้อบารเป็นตุลาทร์โอ้โหมาตุโาทร์พี่น้องเลยร้านนี่กะพ่อแม่ก็อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเลยพ่อแม่เพิ่งติดตามลูกสะลูกกันอยู่เบิ่งยูทูบอยู่เบิ่งยังอยู่พี่น้องเลย ป่อป่อยังไม่ถนาดอีกซ้ำอ้ออย่งละยังเหลืออีกเจ็ดพันสิบพันเจ็ดพันซื้อยังฮะซื้อยังวันนเอาไว้ซื้อบัตรโอ้ยโอ้เอาไว้ซื้อบัตรด้อพี่น้องเด้อยผมไปซื้อบัตรอืมซื้อบัตรจินเริงโอ้ก็ได้ซื้อบัตรซื้อขนมเนาะ ซื้อขนม,มละเหลือจากพันเสียหายเลยเนี่ยเหลือจากพันเหลือเจ็ดพันโอ้ยพอจบก่อนอ้าวบัตรของอ้าวก็ยังพันเติมนะพี่น oh. ้องๆใานเกินย่าหละให้เป็นโฮมไว้ก่อนเนี่ยขอน้าแม่นุนหนาเนาะต่อคลิปนี้ก็น่ากัอ มาย uh, are kind of ้ำแม่น้ตหนึ่งแล้วก็มาลิ่นน้ำหลอกหลอกล้างล้านแล้วพี่น้องกับน้อยไ้เนาะกับมิญยัง์กับสีคือขอลาผีแล้วเนาะไปเฟียงสนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะาติดตามซ่องกันหน้เด้อพี่น้องมือนี้ก็จุดเวียบบอดได้เห็ดเวียบนะตัวอ่ะปากซ่องนะปากซ่องมาตัวซิวๆเด้อพี่น้องเดออพาตัวพาลุยชิวๆพี่น้องบายบายน้องหลังก่อน